สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้ก็ตอนนี้เวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งจ้าบัดนี้พอดีนัดกันกับคุณสามีว่าสิไปออกเดทกันว่าซั้นโดนนานทีมีหนจ้าทุกคนว่าสิไปกินข้าวกันจ้าแต่บัดทีนี้แต่งตัวออกมาแล้วพอสิออกจากประตูบ้านจ้าทุกคนเบิ่งบรรยากาศ จ้า ฝนตกค่ำ <laughs> รัก แล้วแม่น ฝนจั่งใดตกค่ำจากลงมาก็เลยแบบว่า ก็เลยคิดกันว่าสิมาดีบ่จ้าก็เลยว่าสิไปหรือบ่ไปดีบัดนี้แฟนเลาก็เลยว่าไปซะเพราะว่าโดนเทื่อก็บ่ค่อยได้ไปกันปกติบ่ค่อยได้ไปออกเดทกันจ้าเพราะว่าเลี้ยงลูกกันเองแล้วก็ปู่กับย่าก็บ่ได้ช่วยเนาะก็เลี้ยง ก็อยู่กับลูกจ้าคันไปก็ไปหมดเรือนจั่งซี้นะบัดนี้ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสว่าสิไปว่าซั้นฝนตกค่ำคนผู้ร้ายคัก
สวัสดีครับ
มิโกะจะไปไหน
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวฝนตก ฝนตกไปเที่ยวได้ไหม
ฝนตก
ฝนตก
ฝนตกมาก
<laughs> ฝนตกมากจ้ะทุกคน โอ้ยจะแม่นเป็นตาหน่าย ฝนตกแล้วบ่แล้วจ้ะทุกคนบัดนี้พากันคิดอยู่คิดไปคิดมาแล้ว ทีนี้ก็เลยตัดสินใจออกมาแล้วบ่ทันรถบัสจ้ะก็เลยต้องท่ารอบต่อไปอีกประมาณ15 นาทีจ้ะคันต่อไปจั่งสิมา ใจรักเนาะจ้ะโดนๆจั่งสิได้ไปก็เลยมึงตกแรงคักจ้ะทุกคนมึง เนี่ย แต่ละตัวสาดคัก แต่ว่า จั่งใดเราก็สิไปจ้ะเดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ จ้าทุกคนตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วจ้านี่ กินพิซซ่ากินบ่หมดขอห่อเมือนำจ้ะ <laughs> ตอนนี้ก็ กลับบ้านกันจ้ะทุกคน เบิ่งบรรยากาศในเมืองคนบ่ค่อยหลายเลยจ้ะมื้อนี้ แต่ว่าฝนบ่ตกเบิ่งดู ฝนบ่ตก
มีอร่อย
<laughs> อร่อยมากครับ
มีอร่อย
<laughs> บอกบ่ฟังเลยไปอย่างนี้ไปกลับบ้าน บรรยากาศเมืองตัมเปเรฟินแลนด์ ตอน5 ทุ่มจ้าทุกคน กินข้าวแล้วก็เมือบ้านจ้าเพราะว่าปล่อยลูกไว้ บ่อยากปล่อยไว้โดนเนาะ ฟ้าวมาฟ้าวไปจ้ะ ยุงหลายจ้าทุกคน ทางลัดกลับบ้านลงจากรถบัสแล้ว ฝรั่งย่านยุงยุงมักฝรั่งแฮงแล่นแล้วจ้ะ <laughs> ฮอดซอยบ้านแล้วจ้าทุกคน กองทัพยุงตามเรามึงดูเราแล่นถือพิซซ่าแล่น <laughs> ยวกเซเวีย <laughs> ฮอดบ้านแล้วจ้าทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะโอ้ยยุงหลายค่ะ ขอบคุณสำหรับ คนติดตามคลิปด้วยจ้ะ ไปก่อนแล้วจ้ะ บ๊ายบาย
I need me to be whole again. Thought you were the piece missing from left. You're not the one. No, no. You're not the one. No, no, no. I'm moving on, admitting we're done.